และนี่คือดาวดินนะฮะหนึ่งผลงานจาก Shameless นะครับก่อนหน้านี้มี
ถูกต้อง
Room 39 ด้วยนะฮะ เกิดมาเป็นเพื่อนเธอนะฮะ เป็นเพลงประกอบภาพยนตร์นะฮะเป็นแอนิเมชันเรื่องยักษ์นั่นเอง
โอ้โห
นี้หนังเรื่องนี้น่าสนใจมากเลย
ครับผม
นะครับเห็นเขาบอกเป็น 3D ด้วย
ใช่ที่สำคัญมีอีกหนึ่งเพลงครับกรรมตามสนองจากไมค์ฮะที่เพิ่งไป
นะฮะ
The Seed Show กับเรามาด้วยนะครับ
ซิงเกิลใหม่ล่าสุดเลยนะครับ
เอาละฮะ ตอนนี้มาอยู่กับเรา2คนแล้วกับ ดีเจเด แล้วก็ดีเจอ้นนะครับที่คลื่น Seed 97.5 FM และทำไมของคนวัยมันวันจันทร์แบบนี้
เนี่ย ครับผม
ต้นเดือนตุลาคมเลย
หลายคนคง happy เงินเดือนออก
ซึ่งไม่เกี่ยวกับเรา
มีเฮ้ยวันนี้มีสลากกินแบ่งด้วยนี่ไปกันใหญ่แล้วเราเนี่ย
โอ้คุณเรียกสลากกินแบ่งเลยเหรอ
<laughs> นะฮะ
คำนี้แบบว่าใครไม่ค่อยมีใครเรียกเต็มๆมานานแล้ว
เอาหนะพูดมาสุภาพนิดหนึ่งเต็มคำหน่อยนะฮะ
โอเคมาวันนี้บ่ายสอง
ครับ
ใกล้เวลาออกแล้วใช่ไหม
<laughs> ยังไม่จบนะ
ยังไม่จบ
นะฮะ
หลายคนนี่รอกันอยู่
ครับผมมาถึงพูดถึงเรื่องนี้ดีกว่าเดี๋ยวเราจะมามีของมาแจกกันนะฮะในช่วง Seed Best Seller เลยนะครับ
ครับผม ครับ โอ้โหวันนี้นี่ผมมีน้ำผลไม้ผสมวุ้นมะพร้าวกาโตะฮะที่มาพร้อมกับ5รสชาตินะฮะมีส้มลิ้นจี่
ครับ
สตรอเบอรี่
วาย
องุ่นแอปเปิ้ลมะนาวโอ้โห
โอ้โห ไอ้นี่ไม่หรอกแต่เสียงคุณนี่สิ
ฮะก็ต้องตามรสชาติอยู่แล้ว
มันอยาก นะฮะแต่ว่ารับรองได้เลยนะฮะว่าดื่มแล้วสนุกแล้วก็สดชื่นอย่างแน่นอน
ครับผม ใช่นะฮะวันนี้ใครที่อยากได้
นะครับ
gift set จากกาโตะ
ครับ
ติดตามฟังให้ดีครับกิจการง่ายๆเหมือนเดิมครับฟังโค้ดนี้ไว้โค้ดของเราคือ
สนุกเคี้ยวร้อยท่ากับกาโตะแบบโนลอด
No Lord นะถ้าจำได้โทรมาเลย
ครับ
02 245 7183 เดี๋ยวเรากลับมาอธิบายให้ฟังว่ามันคืออะไรยังไง
กลับมาให้กับช่วง Seed Best Seller นะครับอย่างที่ผมได้บอกตั้งแต่ช่วงที่แล้วนะฮะว่าเราจะมีผลิตภัณฑ์ดีๆอย่างกาโตะนะครับ
โอ้โห
มาแนะนำให้คุณฟังชาว Seed กัน
นะฮะตอนนี้เนี่ยอย่างที่บอกกันว่ากาโตะเขามีกิจกรรมใหม่ให้กับชาว Seed เนี่ยมาร่วมคลิกโหวตแล้วก็โหวตนะฮะกับผู้เข้ารอบ10คนสุดท้ายกับกิจกรรมสนุกเคี้ยวร้อยท่ากับกาโตะแบบ
ครับผม
No Lord นะฮะเลือกโหวตให้1ใน10ผู้เข้ารอบนะครับพร้อมกับลุ้นว่าใครเนี่ยจะเป็นผู้ชนะนะ
ครับ
รับไปเลยครับกล้องโลโม่สุดซี้ดโอ้โห ส่วนใครที่โหวตให้กับผู้ชนะก็รับกาโตะไปดื่มสดชื่นกันเลย1ปีเต็ม
โอ้โหนะฮะอร่อยกันเต็มที่เลยนะครับ
เปิดให้โหวตแล้วตอนนี้นะฮะวันที่ 2ถึง31ตุลาคมนั่นคือพรุ่งนี้จนถึงสิ้นเดือนเลย
2 ถึง ครับผม ถูกต้องนะครับคลิกเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะฮะที่ www.facebook.com/gatofruitfun นะครับสะกดนี้นะฮะ
เดี๋ยว
<laughs>
<laughs> นะฮะ
Fruit and Fun
ถูกต้อง
นะฮะอ่ะสะกดนะครับ
สะกดเลย
K เยอะโอ้โหเยอะมากเลย
นะฮะสำหรับตัวนี่นะ
กาโตะ
กาโตะ Fruit and Fun
KATO นะครับ แล้วก็Fun นี่คือ FRUIT นะครับ ส่วน and เนี่ยเขาจะไม่ใช่ AND นะฮะ จะเป็น N ตัวเดียวนะครับ แล้วก็ fun ก็เป็น FUN นั่นเองครับ
ย้ำอีกทีแล้วกัน www.facebook.com/gatofruitandfun นั่นเองนะ
ครับ
ฮะ
Fruit and Fun
ครับผมอ่ะง่ายๆครับตอนนี้หน้าไมค์ของเราดีกว่าใครที่อยากได้กิฟต์เซตจากกาโตะนะฮะ
ครับผม
หน้าไมค์มาแล้วคุณสุสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อืม
จำได้ไหมฮะคุณสุว่าโค้ดของเราคือ
สนุกเคี้ยวร้อยท่ากับกาโตะแบบโนหลอดค่ะ
เย้ถูกต้องเลยนะฮะ
โอ้โห มาเต็มเลยนะฮะ
ยินดีด้วยนะครับสำหรับคุณสุนะครับรับของรางวัลนะครับกิฟต์เซตจากกาโตะไปเลยนะครับเดี๋ยวติดต่อรับของวันหลังไมค์ได้เลยตอนนี้ขอขอบคุณด้วยครับ
ครับผม กาโตะน้ำผลไม้ผสมวุ้นมะพร้าวยอดขายอันดับหนึ่งตัวจริง มาถึงช่วงนี้แล้วนะฮะกับช่วง Seed ฮูลาฮุกนะครับ ผมขอบอกไว้เลยนะฮะว่าตั้งใจฟังให้ดี
ครับผม
นะครับ ถ้าเกิดมีโอกาสนะฮะ คุณอาจสามารถจำเนื้อแล้วไป search ในเว็บก็ได้
ถูกต้องแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเราเดือนใหม่แล้ว
ครับ
ของใหม่มาแน่นอนแต่ว่าจะเป็นอะไรนั้นรอติดตามให้ดีนะฮะ
ครับผม
ที่สำคัญก็แจกกันไปบิ๊กฮุก
อืม
เดือนนี้ก็ยังมีอีกเพราะฉะนั้นก็ต้องติดตามให้ดีๆฮะ
ครับ ครับผม
ติดตามการเล่นเกมของเราในช่วงซีฮูและฮุกแบบนี้ให้ดีๆเอาละฮะวันนี้ผมบอกใบ้ให้ว่า
อืม
หนุ่มคนนี้ไม่ได้ร้องภาษาไทย
ครับ เออ
เห็นไหมฮะผมใบ้ให้เต็มที่แล้วนะฮะ
ใบ้ทำไม ผมว่าเขาฟังเขาน่าจะรู้นะฮะ
จริงเหรอผมว่ายากนะ
เออ ไม่ยากเลยครับ
ยาก
ยากเลยแหละนะ
ผม ถ้าเป็นผู้หญิงกันจะง่าย
อ่า
4 5 7 1 8 2ถูกว่าเพลงเมื่อกี้เป็นของใครแต่ถ้าหน้าไมค์ตอบผิดนะฮะเราจะยกให้ทาง SMS แรกที่ตอบถูกนะฮะทาง4111975ครับ
มาลุ้นกันดีกว่านะฮะว่าคุณเอของเรานะครับจะตอบถูกหรือเปล่านะฮะว่าศิลปินที่ร้องเพลงนี้เป็นใคร สวัสดีครับ
ฮัลโหลค่ะสวัสดีค่ะ
ฮัลโหลสวัสดีคุณเอนะฮะคุณเอผมให้
อ่า
ค่ะ
ฟังอีกหนึ่งทีนะตอบเลย
ครับผม
วันนี้เป็นเพลงของคนนี้ เขาบอกชื่อเมืองของเขาไปแล้วอ้าวตอบมาเลยว่าเป็นเพลงของ
อืม
นิยามพีค่ะ
ว้าว
ว้าว
ถูกต้องเลยนะฮะคุณเอยินดีด้วยนะครับรับของรางวัลของเราไปเลยนะฮะ
อ่า ครับผม
ขอบคุณครับสำหรับคุณเอนะฮะยังไงช่วงนี้ขอขอบคุณด้วยนะฮะกับ True Move H นั่นเองแล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่ชั่วโมงหน้ามันกันต่อเราสองคนดีเจเดและดีเจอ้นครับ
ครับ เอาละครับมาถึงช่วงนี้นะฮะกับช่วง Seed Block of Film นะครับแน่นอนว่าเราจะมีการอัปเดตนะฮะเกี่ยวกับข่าวคราวนะครับในวงการภาพยนตร์มาฝากกันนะฮะซึ่งตอนนี้นะฮะมาถึงเรื่องของภาพยนตร์แอนิเมชันนะครับสุดฮิตเลยนะครับเมื่อประมาณปี 2002 นะผมจำไม่ผิด
ครับผม
นะ 2003 นะฮะเป็น Finding Nemo นั่นเองนะครับตอนนี้เขากลับมารีเมคใหม่นะฮะแต่ว่าในรูปแบบของ 3D
ถูกต้องก็หลายเรื่องฮะที่นำกลับมาทำใหม่ในรูปแบบของ 3D
ครับ
เพื่ออรรถรสในการชมที่สนุกสนานมากขึ้น
อืม
แต่ทุกๆอย่างเนี่ยก็ยังคงเป็นเหมือนเดิมนะฮะที่สำคัญความมันความสนุกความน่ารักของเจ้านีโม่ก็ยังเหมือนเดิมนะฮะแต่ว่าทะลุจอออกมาให้คุณได้ชมกันนั่นเอง
ครับ ก็คือพูดง่ายคือ เนื้อเรื่องเนี่ยยังไงมันก็เหมือนเดิมแหละนะฮะแต่ว่าด้วยความที่ วิวัฒนาการมันสูงขึ้นนะฮะก็เลยมีการนำมารีเมคใหม่นะครับ
ใช่ฮะก็จะเข้าฉายประมาณวันที่4ตุลาคมนี้นะฮะ
อืม
วันนี้เนี่ยที่เรามาพูดเนี่ยเพราะวันนี้เรามีหนึ่งเพลงฮะที่เป็นเพลงที่เหมาะมากๆรักแท้จากพี่บอยนั่นเองนะฮะก็เดี๋ยวลองฟังกันดูนะฮะในช่วงของนี่เลย
ครับผม อืม
Seed Block of Film เดี๋ยวจะมีข่าวเกี่ยวกับภาพยนตร์แบบนี้มาอัปเดตให้กับชาว Seed ต่อแบบนี้แน่นอนไงก็ติดตามแล้วกันครับ เอาละครับมาอีกหนึ่งกิจกรรมที่ เริ่มต้นเดือน
ครับ
ก็จะมีคนใหม่
นะฮะกับ Seed Lady นะครับที่เดินทางมาถึงครั้งที่ 29 แล้วนะครับซึ่งครั้งนี้คำใบ้ของเราแปลกมากๆเลย
ถูกต้องครั้งนี้เนี่ยอาจจะอยากให้ DJ เล่นสนุกด้วยนะฮะเพราะว่าคำใบ้แรกนะฮะเป็น
อ่า
สี
ครับ
อะไรอะแบบเนี้ย
เขาให้มาเป็นเหมือนสีเมจิก
ปากกาเหมือน ปากกาสี
ฮะ
ประมาณนั้นน่าจะเป็นปากกาสีนะไม่ใช่สีเมจิกเป็นปากกาสีฮะ
เออ ปากกาสี
ปากกาที่มีสีนะฮะให้มา1ชุดนะฮะ
ครับ อืมเป็นแพ็คหนึ่งเลย
ใครจะพอช่วยผมใบ้
สี
ไม่ใช่ใบ้สิใครจะพอช่วยผมคิดว่าคำใบ้นี้มันคืออะไร
เอออ่ะถ้าเกิดเป็นพี่พี่คิดว่าคืออะไรฮะ
นะฮะ ผมบอกเลยผมคิดไม่ออก
เป็นรุ้งหรือเปล่า
ผมนั่งคิดมาจะครึ่งชั่วโมงแล้ว
รุ้งหรือเปล่า
ลุงแล้วมันเกี่ยวอะไรหลากสี
หลากสี
เฮ้ย
โอ้
ตอนนี้เนี่ยนะฮะปากกาสีที่ผมมีเนี่ยมีสีชมพูสีเขียวสีม่วงสีแดงสีฟ้าสีน้ำเงินสีส้มสีเขียวสีน้ำตาลสีดำแต่ผมว่าคงไม่น่าเกี่ยวกับ
ครับ อืม
แต่ละสีเท่าไหร่
นั่นสิ
น่าจะมีคำใบ้และคำใบ้ของ ทีมงานของเราเนี่ยบางทีก็เหนือชั้นจนผมงง
ครับ
นะฮะก็ลองใบ้กันมาได้ฮะลองทายกันมาได้ทาง 4111975 ของเรานั่นเองนะฮะว่าปากกาสีที่ทีมงานให้ DJ ซีของเรามาเนี่ยมันคืออะไรมันเป็นคำใบ้
ครับผม
Seed Lady ได้ยังไง
เออนะฮะติดตามกันให้ดีนะฮะกับ Seed Lady ครั้งที่ 29 นะครับวันที่ 20 ตุลาคมนะครับที่นี่ที่ Seed 97.5 FM นะครับ
ครับผม
ช่วงนี้ต้องขอบคุณด้วยนะกับ Citra Nourish Radiance ครับผม นี้เลยดีกว่านะฮะ กับ Seed Hula Hook นะครับไม่ง่ายเลยนะครับ ใครที่อยากมีเพลงเปิดอย่างนี้นะฮะ ส่งผลงาน โปรไฟล์และก็เบอร์โทรติดต่อกลับเข้ามาเลยนะฮะ ที่ seedradio975@gmail.com นะครับ
ครับผมสำหรับวันนี้นะฮะเรามีอีกหนึ่งวงนะฮะที่ชื่อว่า Whatever ส่งเพลงนะครับที่ชื่อว่าคนสุดท้ายมาฝากกันที่สำคัญเพลงนี้พิเศษมากๆนะ
ครับ อืม
ได้นักร้องรุ่นพี่อย่างพี่โอเสกสรร
อืม
นะฮะโอ้โหไม่ได้ฟังเสียงพี่เขานานแล้วเจ้าของเพลงนะ
ครับ
ใจให้ไปอย่างนี้เธอคือเหตุผลเนี่ยมาร้องเลยนะ
อืม ครับผม
ใครที่คิดถึงเสียงพี่โอนะฮะแล้วก็ลองฟังเนื้อหาเพลงนี้ดีนะผมว่าโอเคมากๆกับเพลงชื่อว่าคนสุดท้ายจาก Whatever featuring กับพี่โอเสกสรรนั่นเองครับ
ครับผมชั่วโมงหน้านะฮะ กับช่วง Seed You List นะฮะ ขอส่องสายหน้าใหม่นะครับ ที่ 022457183 ครับ
ขอต้อนรับกลับสู่นะฮะช่วงของ Seed You List นะฮะกับ DJ เด แล้วก็ ดีเจ โอ๊ตนะฮะ
ครับผม
ก่อนจะไปรับ2สายนี่ผมมาแล้ว
อ่า
เปิดดูใน Facebook ตอนนี้ หลายคนบ่นกันละนาว
อ่า
ทำไมไม่ออกเลขนี้ทำไมไม่อย่างนั้นทำไมไม่อย่างนี้
และสรุปคือ
ออกมาแล้วฮะรางวัลที่1นะฮะ124025ครับผม
โอ้โห
ส่วนเลขท้าย2ตัวฮะหลายคนเซ็งมาก
อืม
ออกมาแล้วฮะ58ก็ยินดีสำหรับคนที่ถูกด้วยนะฮะทั้งถูกรางวัลและถูกกิน
ถูกกินนั่นไง ชัดเลยนะครับ
ครับผม
อ่ะ พูดถึงเรื่องหวยกันแล้วนะครับ ตอนนี้มารับสายหน้าไมค์กันบ้างดีกว่านะครับ มาเลย
คุณหนูนาอ้าว
มาตุ๊ดเลยฮะ
โดนหวยกินไปก็เลยลาไปเลยนะฮะ
ชิ่งเลยนะฮะ
ไม่เป็นไรอีกหนึ่งสายยังอยู่ไหมคุณเมย์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่า
สวัสดีครับคุณเมย์นะฮะ
ค่ะ
คุณเมย์ครับทำอะไรอยู่ตอนนี้
อืม
อ๋อฟัง Seed อยู่ค่ะ
ฟังซีด
ว้าว
อย่างเดียวเลยไม่ทำอย่างอื่นเลย
มีลุ้นหวยกับเขาไหมครับ
<laughs>
<laughs> อันนั้นไงเงียบเลยนะฮะอ่ะคุณเมย์ครับวันนี้อยากฟังเพลงอะไรเอ่ย
Honey I Hate You ค่ะ
Honey I Hate You นะครับ
ค่ะ
โอ้โห ดูน่ากลัวเหลือเกินนะฮะอ่ะคุณเมย์ คุณเมย์ยังเรียนอยู่ที่ไหนครับ
ทำงานแล้วค่ะ
ทำงานแล้วนะฮะ แล้วเป็นศิษย์เก่าที่ไหนมาเอ่ย
ค่ะ สยามบริหารธุรกิจค่ะ
เรียนจบเกี่ยวกับอะไรมาฮะ
อ๋อ
คอมธุรกิจค่ะ
คอมธุรกิจแล้วถามว่าตอนนี้ทำงานเนี่ยตรงสายที่เรียนมาไหมฮะ
อืม
ก็ตรงค่ะ
โอ้โห
อ่า
เยี่ยมมากๆนะ โอเคยังไงเดี๋ยวผมเปิดให้นะครับเพลงจาก XIS นะ โอเคขอบคุณด้วยนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
สำหรับคุณเมย์นะฮะอ้าวตอนนี้ หนึ่งเพลงเท่านั้น อ๋อมีอีกหนึ่งสายนะฮะมาสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมชื่อคุณจอย
จอยค่ะ
คุณจอยครับคุณจอยทำอะไรอยู่ตอนนี้
อ๋อเลิกเรียนแล้วค่ะเพิ่งกลับมาจากโรงเรียนค่ะ
เลิกเรียนเรียนที่ไหนครับ
อืม
เรียนวัดเชี่ยวค่ะ
มาวันนี้อยากฟังเพลงไหนดี
ครับ
เสียใจแต่ไม่แคร์ค่ะ
เสียใจแต่ไม่แคร์
เสียใจแต่ไม่แคร์ของหวายนะ
อ่า
ค่ะ
นะครับอ่ะไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวเปิดเพลงให้ฟังนะครับ
ค่ะ
ครับผมขอบคุณมากครับ
โอเคดูแบบว่า
ดูกำลังงงๆอยู่
งงๆอ่ะโอเคไงเดี๋ยวเปิดให้ทั้งสองเพลงนะครับ แล้วอย่าลืมว่าชั่วโมงนี้ใครอยากฟังเพลงไหน
ครับ
4111975 ส่งมาได้เลย
เอาละครับมาถึงช่วงนี้นะฮะกับ Day Talk นั่นเอง
ถูกต้องฮะสำหรับช่วงนี้นะฮะวันนี้ผมมีเรื่องราวดีๆสำหรับคุณผู้ฟังชาว Seed นะฮะ โอ้โหเรียกได้ว่าการเอนขับรถนี่เดี๋ยวนี้เห็นกันเยอะ
ครับ
ผู้ชายนี่จะเน้นแบบว่าปรับเบาะแบบแทบจะนอนอยู่แล้ว
สบาย
เท่บางคนแบบเท่
เออ เท่เหรอ
บางคนนี่ผมเห็นนะ
พยายามให้เป็นรถสปอร์ตว่างั้น
อยากเป็นรถสปอร์ตไง บางทีผมเห็นนี่บางคนนี่ปรับเบาะ แต่ว่าหลังไม่ได้โดนเบาะเลยนะ
อ่าอ่า
ผมอยากจะรู้ว่าไม่เมื่อยเลยครับ คือเบาะเนี่ยเขาเอาให้นั่งสบายอะไรอย่างนี้แล้วก็อีกหนึ่งความสำคัญคือช่วย
ครับ
ซับแรงกระแทก
อืม
ขณะที่เราแบบว่าเกิดอุบัติเหตุอะไรแบบนี้
ครับ
มีอยู่2แบบฮะบ้านเรา
อืม
นะฮะผู้หญิงนี่ชิดมากฮะ
อ่ากลัว
เรียกได้ว่าโอ้โห
กลัวชน
เขาอยากจะมองให้เห็นไง
อ่า
ท่านี้เป็นท่าที่เรียกได้ว่ามองเห็นด้านหน้ารถได้ชัด
ครับ
คุณผู้หญิงบางท่านเนี่ยชอบแบบว่า พวงมาลัยกับตัวเนี่ยชิดกันมากเลย
อืม ครับ
ผมบอกเลยนะต่อให้คุณคาดเบลต์นี่ก็อันตรายมากๆ
ถูกต้อง
เพราะว่าระยะระหว่างตัวคุณกับพวงมาลัยเนี่ยพอมันใกล้กันมากถ้าเกิดอุบัติเหตุนะฮะตัวเรากระแทกพวงมาลัยมีสิทธิ์บาดเจ็บภายในได้สูง
พวงมาลัย ครับ อีกอย่างเรื่องของ safety belt ด้วย มันจะมีล็อกของมัน
ครับ
นะฮะถ้าเกิดคุณชิดเกินไปมันคุณก็เวลาชนเนี่ยมันก็จะไม่โดนล็อกของมัน ตัวคุณก็จะไปกระแทกเต็มๆเลย นะฮะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่อันตรายยังไงก็ปรับให้มันพอดีดีกว่า
คุณรู้ไหมท่าที่พอดีที่สุดเนี่ยนะ
ครับ
วัดยังไงหลายคนเอ๊ะจะวัดยังไงให้พอดีกับตัวเรา
อืม ครับ
ผมสอนวิธีง่ายๆเป็นท่าที่ ใช้ในการขับรถ
อ่าถ้าเป็นคุณ
นะฮะทั้งขับรถแข่งหรือว่า
ถ้าเป็นคนคุณผู้ชายเป็นไง
ผู้ชายหมายถึงอะไรฮะ
ใช้อะไรวัดหรือเปล่า
ใช้มือของตัวเองเนี่ยผู้หญิงทั้งผู้ชายเนี่ยวัดได้เหมือนกัน
เออ ครับ
นะฮะอ๋อคุณอ้นจะเอาอย่างอื่นวัดก็แล้วแต่คุณนะฮะ เอาให้มันถึงพวงมาลัยกันเถอะ
<laughs> อ่าแม่เออ
มาคุย นี่ง่ายๆนั่งนะฮะปรับเบาะเลื่อนเบาะก่อนเอาให้พอดีขาเราก่อน
ฮะ ครับ อ่า
สองเนี่ยนะฮะเอาแขนของเรายืดไปฮะให้โดนพวงมาลัย
ให้สุดเลย ครับ
นะครับแล้วก็เอาตรงด้านข้อมือของเราเนี่ยนะฮะ
อืม
ข้อมือเนี่ยวางครับบนพวงมาลัย
ครับ
เอาให้พอดีเลย
อืม
นั่นคือท่าที่ถือได้ว่าโอเคที่สุดสามารถขับได้ดีที่สุด
ครับ ต้องสบายที่สุดด้วย
นะฮะ ถูกต้อง
นะฮะ
เพราะฉะนั้นบางคนปรับเบาะกันแบบโอ้อยากจะเป็นรถสปอร์ตอะไรอย่างงี้
เออ นะฮะบางคนก็กลัวชนด้วยแหละก็เลยขับสักปรับสักใกล้เลย
ครับผม อ่ะ
นะฮะ
ก็ลองฝึกดูลองปรับดูนะฮะสำหรับคุณผู้หญิงบางคนเข้าใจว่าอยากจะเห็นหน้ารถ
อืม
ลองถอยมาสักนิดค่อยๆก็ได้ค่อยๆถอยลงมาค่อยๆถอยลงมาเอาให้เรานั่งสบายด้วย
อืม ครับ
นะฮะแต่บางคันนี่ผมก็เห็นเข้าใจผู้หญิงนะ
อืมอืม
บางทีเนี่ย พวงมาลัยมันปรับได้แค่ขึ้นลงไง
อืม
ไม่สามารถยืดออกมาได้
ครับ
บางทีบางคนก็ไม่ได้อยากนั่งท่านั้นหรอกแต่ว่าด้วยเบาะแล้วเนี่ยถ้าเลื่อนมากกว่านี้เนี่ยมือจะไม่ถึงฮะ
อ่า เออ
เรียกง่ายผู้หญิงตัวเล็กนั่นเอง
นั่นไง
อาจจะต้องหารถใหม่
ครับ
เลือกรถที่มันเหมาะกับคุณด้วย
มันดูลำบาก <laughs> ถึงขั้นต้องหารถใหม่เลยนะฮะ
บางทีมันแบบ น่าสงสารเหมือนกันอ่ะก็ฝากไว้แล้วกันนะฮะขับรถให้ถูกต้องที่สำคัญจะขับแบบไหนก็ไม่ว่า
อืม ครับ
ขอให้ขับรถ ถูกต้องตามกฎจราจรแล้วก็
และมีสติด้วย
มีสตินั่นเองครับยังไงตอนนี้ขอบคุณด้วยนะฮะกับ
ครับผม
PTT Performa Super Synthetic Hybrid จากปตท.นั่นเองครับ
หลังสปอร์ตนะฮะผมขอ2สายหน้าไมค์เหมือนเดิมนะครับที่ 022457183 นะครับในชั่วโมงของ Seed You List นั่นเองครับ
ครับผม
มาให้มาคุยกับเขาเลยดีกว่า2สายหน้าไมค์ของเรานะครับเริ่มที่สายแรกเลยสวัสดีครับคุณแพร
สวัสดีค่ะ
สวัสดีฮะทำอะไรอยู่เอ่ย
สวัสดีครับ
อยู่มหาลัยค่ะนั่งทำงานกับเพื่อน
อืมใกล้สอบแล้วนี่ใช่ไหมครับ
ใช่แล้วค่ะ
เรียนที่ไหนครับ
หัวเฉียวค่ะ
หัวเฉียวนะ
อ่ะวันนี้อยากฟังเพลงอะไรเอ่ย
อืม คำยินดีค่ะ
คำยินดีของเคลียร์นะครับ
ใช่ค่ะ
โอเคเดี๋ยวเปิดเพลงให้ฟังนะฮะมีอะไรอยากจะฝากบอกเพื่อนที่กำลังจะสอบในช่วงนี้บ้างไหมฮะ
ก็ขยันอ่านหนังสือกันหน่อยละกัน
ครับ
เอาแค่นี้
อันนี้คือบอกตัวเองอยู่ใช่ไหมฮะ
ค่ะ บอกตัวเอง
บอกตัวเองด้วย
เออ
โอเคเยี่ยมมากๆนะงั้นเดี๋ยวเปิดเพลงให้นะครับ
ครับ ครับ
ค่ะขอบคุณ
ขอบคุณ
ขอบคุณคร
ค่ะ
ับไมค์สายเลย
ครับ สายแรกของเราคุณหมิว
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เนติบัณฑิตเลยฮะ
อืม
ค่ะ
โอ้โหใกล้ยังฮะ
เออเพิ่งจะสอบไปขาแรกค่ะ
โอ้โหยากไหมยากไหมผมถามหน่อย
อือหือ
ยากค่ะไปสอบมาเมื่อวาน
ยากนะ เป็นไงบ้างฮะมั่นใจขนาดไหน
อืม เออ
อืมก็อ่านหนังสือไปเยอะแล้วก็พอทำได้บ้างไม่ได้บ้างค่ะข้อสอบมันมีทั้งยากแล้วก็ไม่ยากมาก
ครับผม
อืม
อ่ะไหนตอนนี้ได้ข่าวว่าสอบไปแล้วนะฮะอยากจะทราบถึงการเตรียมตัวดีกว่า นะฮะเป็นยังไงบ้างเออ
อืม ก็ต้องท่องมาตรา ท่องมาตราแล้วก็อ่านฎีกาให้เข้าใจท่องมาตราให้จำได้แล้วก็
ฮะ
อ่านฎีกาที่ใหม่ๆ
อืม
นะ
ค่ะแล้วก็ พักผ่อนเยอะๆจะได้ไม่ ร่างกายจะได้แข็ง
เออ
นี
แรง
่
บางคนนี่เอาแต่ตั้งหน้าตั้งตาอ่านอย่างเดียวเลยลืมพักผ่อน
ถูกต้องเลย ครับผม แต่คุณหมิวแบบนี้นี่ดีนะคนที่เรียนเนติบัณฑิตเงี้ยตำรวจไม่ค่อยกล้าจับ
ครับ
จับไปปุ๊บเดี๋ยวท่องมาตราเลย
นี่คือข้อดีใช่ไหม <laughs> วันนี้คุณหมิวอยากฟังเพลงอะไรครับ
อ่ะ
อืมเธอคิดยังไงกันค่ะ
อืมนะฮะ
นะฮะของนทนะ
ค่ะ
ได้ครับผมยังไงขอบคุณคุณหมิวนะครับตั้งใจเรียนนะ
ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอให้ได้คะแนนดีๆครับผมนี่ก็คือสองสายของเราผมอยากเรียนนะอยากมีความรู้ทางด้านนี้
อืม ครับ อืม เนติบัณฑิต
เวลามาเลย
เออ
มาตรานี้ ไม่สามารถจับผมได้
อืม
อ่ะโอเค สองเพลงหน้าใหม่ของเรา
เออ
จัดให้และอย่าลืมอยากฟังเพลงไหนส่งมา
นะฮะ
4111975 ครับ
ครับ
ดอกไม้นั่นเองนะฮะ
อืม
จากพี่นพพรชำนิครับ
ครับผมนะฮะเพลงนี้ก็ไม่ได้เปิดมานานแล้วนะฮะแล้วก็มีหนึ่งเพลงด้วยนะฮะจาก Squeeze Animal นะครับเริ่มใหม่นะฮะเห็นเขาบอกว่ามีเพิ่งจะจบเห็นเป็นมินิคอนนะฮะเขาจัดขึ้นมาด้วย
ถูกต้อง ถูกต้องอ้าวยังไงฮะวันนี้เวลาของเราสองคนคงจะหมดลงเพียงเท่านี้นะครับ
ครับผม
ขอบคุณทุกข้อความขอบคุณทุกสายที่โทรเข้ามาขอเพลงด้วยนะฮะไว้เจอกันใหม่กับเราสองคนแบบนี้พรุ่งนี้ฮะเจอกันแน่นอนบ่าย
อ่า ครับผม
2 ถึง 5 โมงเย็นแบบนี้
ที่นี่ที่เดียวนะฮะที่ Seed 97.5 FM นะครับวันนี้เราต้องลาไปก่อนแล้วนะฮะ
เจอกันใหม่คราวหน้ากลับบ้านกันดีๆจ้ะบ๊ายบาย
สวัสดีครับ